เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Pokemon Fire Red นะใน part ที่ 14 นะครับผม โอเคเดี๋ยว part เราจะมาลุยกันนะ เดี๋ยวนะของไปไหน ไม่ใช่ นี่ไงโอเคเดี๋ยว part นี้เราจะมาลุยกันต่อเลยนะผม โอเคมา สวัสดีเพื่อน สู้กันสู้กัน โอ้โหโอ้โหมีขู่นิดหน่อย เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งหนูก็จมน้ำตาย เอ้าไม่ตายเว้ย ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันเหมือนจะไม่มีประโยชน์เลย เป็นมิวแน่เลย เห็นรูปมิวเมื่อกี้นี้ เปิดไม่ได้นะ ไปไม่ได้ มันล็อกแรงมันวะ หมดแล้ว ใช้อีก โอเค ขึ้นชั้นบน สวัสดีเพื่อน ขโมยท่าน้ำไป โอ้โห ไม่มีสองตัวเลยเหรอวะ แบ่งมั่งเซ่ เราต้องหากุญแจแน่เลย ใช่ไหมดูจากสภาพแล้ว ถึงก็ไม่มีอะไรนะปกติ หมดแล้วเหรอ โอ้โห เหลือสองอันเอง นี่อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ มิวทู โอ้โห นี่ธาตุไฟใช่ไหม โอเค ดีนะที่ไม่ติด โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม ลง เอาขึ้นชั้นบนนะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย ชั้นนี้เรามาแล้วนี่ ลงสิ โอ้หมดง่ายจัง เหลือ1 ขวดเอง ไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย อันนี้มันลงชั้นล่าง เอาใหม่ลงใหม่ ตรงไหนวะที่มันให้ขึ้นเมื่อกี้เนี่ย ไหนวะไหนวะเนี่ย โอเค ไอรอนเอามาทำไม หมดอีกแล้วหมดเกลี้ยงแล้วทีนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย นั้นน่าจะยังมาไม่ได้นะตอนนี้ นะครับ จริงๆด้วย ยังทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้แย่จัง ผมต้องออกจากที่นี่ก่อน ที่นี่มันมีอะไรวะเนี่ย สวัสดีด็อกเตอร์ อ๋อของมาให้มัน เราจะได้โปเกมอน โอ้โหเจ๋งมาก แล้วไงอ่ะ โอ้ท่านี้ไม่เอาไม่เอา ท่าต้นตีน ไม่มีอะไร เอ๋ ในยิมก็สู้ไม่ได้ ไม่เป็นไรไปทางนี้ดีกว่า สวัสดีเพื่อน มา กดท่าผิดว่ะโทษที โอ้ไม่ติด ติดมึน โอ้โอ้ชิด โอเค เกือบไปแล้ว มีโปเกมอนธาตุน้ำทั้งนั้นเลย นั่นแหละเยี่ยม มาสิ เอา มาเลยเพื่อน นั่นแหละสุดยอด โอ้โหแม่งปัดได้ ปัดได้อีก เป็นโปเกมอนที่หลบหลีกเก่งจริงๆ เรียบร้อยครับ นั่นแหละ มีตรงไหนอีกไหมคนนี้มา โปเกมอนนกเหรอ โคตรนก เอาอีกทีหนึ่งโอ้ไม่ตาย ถ้าน้ำไปจะตายวะตายแน่นอน เยี่ยม โอ้ เจอถ้ำ นั่นแหละ ได้ปะ ได้อีกโอ้โหสุดยอด เมื่อไหร่เวลจะอัพวะ เข้ามาในถ้ำอีกแล้วนะครับ เข้ามาทำไมวะเนี่ย โอ้ชิต มันมีทางอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวทางออกอ๋อ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเราไปหาที่ เราจะไปกันนะตอนนี้ มียิมตรงนี้ที่เราเข้าไม่ได้ ยิมกลางเมืองนี้เราเข้าได้ยังวะ โอเคยังไม่ได้ โอเค ผมไปหาข้อมูลมาเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ไปพบว่า อันนี้ผมไม่เคยเล่นโปเกมอนภาคนี้ไงผมก็เลยไม่รู้นะ ก็โอเคผมรู้แล้วว่าต้องทำไงนะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเราต้องเตรียมของก่อน ไหนว่าของสำคัญเนี่ย บางทีก็เสียดายตังค์เหมือนกันนะ แต่มันจะเป็นน่ะต้องทำนะต้องใช้ เอ้า ไม่ฮิวให้หมอโอเคขอบคุณ ไปแล้วนะ เข้าไปเลย โอเคมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยเพื่อน ขายของแป๊บ นั่นแหละไป เราต้องมาคุยกับไอ้พวกนี้นะ ให้สวิตช์มันทำงาน นะครับ แล้วประตูมันก็จะเปิด โอเค ถือว่าหน้าตาดี แต่ประตูบางที่มันก็จะปิดนะฮะ ก็น่าเสียดาย ไม่เป็นไร โอเค หมด เนี่ยตรงนี้มันสำคัญตรงนี้แหละ เราต้องคุยตรงนี้ใหม่ คุยไม่ได้เหรอ โอเค ปิดสวิตช์ซะ โอเค ขึ้นตรงนี้ เปิดสวิตช์ ทำงาน โอ้ พื้นแตก อ้าว เอาแล้วไง เอาแล้วไง เดี๋ยว ใส่ธาตุไฟฟ้าใส่ทำไมวะเนี่ยฮะ ระเบิด โอเค มีทางลงตรงนี้นะ ลองลงไปดีไหม นี่ไงมาเจอของตรงนี้ HP up หน้าตาดี โอ้หมดเร็วจังวะ ใช้ไม่คุ้มค่าเลย มีทางไหนอีกไหม สงสัยจะไม่มีแล้วล่ะ นะครับ น่าจะมีแค่นี้ มีแค่นี้แหละนะ โอเค ไอ้ตรงนี้ยังมีอีกนี่หว่า เปิดทางตรงนี้นี่เอง มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคไม่เป็นไร ออกดีกว่า เข้าไปใหม่ครับ <laughs> ผมไปดูข้อมูลมาเมื่อกี้นี้อีกรอบนึงนะว่าทำไมมีแค่นี้แต่จริงแล้วนั้น มันยังมีอีกนะ แต่เราต้องขึ้นไปตรงชั้นด้านบน เดี๋ยวนะ โอ้โห ต้องยืนด้านหน้าเท่านั้นเหรอ จะปิดสวิตช์ให้ โอเค ผมไม่รู้นะ ผมต้องขอโทษด้วย เราจะเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินลงไปเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ได้ What the fuck ถึงกับทำลายตัวเองเพื่อแบบสิ่งนี้เหรอ ไม่นะ โอเคมาเก็บหน่อย ในทางนี้มีทางออกนี่หว่า ลงไปข้างล่างก่อน หมดของหมด หัวขโมยพวกนี้แม่งเข้ามาได้ไงวะ โอ้ งืด ตายแล้วกู โปเกมอนกู อันนี้อยากจะเก็บไว้ใช้นะ เอาอันนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ ผิดตัว โอเค โคตรแบบว่าจะบันเทิงมาทางนี้ มา เปิดแล้วใช่ไหม ขอเก็บก่อนนะ ว่าไงหมอ เจอกันหน่อย ตายครับธาตุน้ำถือว่าจะ50แล้วเนี่ย เยี่ยม ตรงนี้ก็มีสวิกนะ แต่เดี๋ยวก่อน โอเค ป่ะ เปิด ตรงนั้นนั่นทำเปิดแล้ว ตรงนี้เปิดแล้ว โอ้ หมดง่ายจัง นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้คีย์มาละ โอเค เยี่ยมเลย สุดยอด ไปไม่ได้ต้องปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็จะไปได้ ขึ้นด้านบน ประตูมันยังล็อกอยู่ เราต้องไปปิดก่อนนะ เดี๋ยว เราต้องไปเปิดตรงนี้ก่อน โอเค เปิดละ มา นั่นแหละ ออกที่นี่ เข้าหยิบได้ยัง เข้าได้แล้วนะครับ โอเค เยี่ยม มาครับจังหวะนี้ บุกยิมกัน มาเลยเพื่อน ยิมธาตุไฟแน่เลย ใช้ท่าผิดโทษที ไทยต้องใช้ธาตุน้ำอย่างเดียว อย่างนี้ก็หวานโปเกมอนผมเลยสิ โอ้โห มาเลยหมอ มันเหมือนหมอนะ ขอเรียกเป็นหมอแล้วกัน <laughs> สุดยอด ทาริกเอาเลย โอ้โห แม่เจ้า มาสู้กัน เรียบร้อย โอ้โห จะ50แล้วอ่ะ 50แล้วด้วย โอ้โห สุดยอดมากท่านี้ ท่าเดียวเสียวได้ ยังไม่อัพอีกเหรอวะ ยังไม่เปลี่ยนร่างอีก สุดยอดเลย มา โปเกมอนธาตุไฟก็เท่านั้น เรียบร้อย ไหนอีกมา ธาตุน้ำจัดการอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวนะ ของเราหมด อะไรที่มันเพิ่ม PP บ้างวะ เนี่ย โอเค น่าจะได้อยู่ มา โอเค <laughs> โดนทั่วหน้ากัน เจอท่าเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย โอเค เอาละครับ เจอบอสแล้ว มาเลยเพื่อน โปเกมอนธาตุไฟเหรอ โดนน้ำไปก็เดี้ยงหมดอ่ะ นี่ไง โคตรง่าย อุ้ย โอ้โห ท่านี้ ได้ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน โอ้โห แม่เจ้า เรียบร้อยครับ easy โอ้ ได้ท่าใหม่ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย อ้าวใครวะเนี่ย ว่าไงเพื่อน อ๋อ <coughs> เป็นการพาเราไปนะ เป็นเมืองต่างๆนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมี พามาคุยไอ้คนนี้เฉย ว่าไงเพื่อน อ๋อโอเค อ๋อ เป็นเมืองใหม่เหรอ โอ้ได้คีย์ด้วย อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไปละ บ๊ายบาย โห เมืองนี้มีอะไรมั่งวะเนี่ย สวัสดี ตายาย อ๋อ โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ